กลุ่มบริษัทส.ร่วมไทยนะครับ จริงๆ เริ่มกิจการมาตั้งแต่ปี พศ 2515 นะครับ เราทำทั้งในส่วนของนำเข้าส่งออก รวมไปถึงมีการผลิต หรือว่าเราดำเนินมาได้ประมาณสักเกือบ 50 ปีแล้วครับ เราโฟกัสเฉพาะกลุ่มอาหาร อาหารของเราเนี่ยเราจะแบ่งเป็น ready to cook แล้วก็ ready to eat นะครับ ในกลุ่ม ready to cook ของเราเนี่ยเราจะมีแบรนด์ธนาจะโฟกัสไปกลุ่มที่อาหารทะเลอบแห้ง ที่หลาย ๆ ท่านเนี่ยสามารถนำไปประกอบอาหารต่อได้นะครับรวมไปถึงมีแบรนด์สามบัวครับ แบรนด์สามบัวก็จะเป็นพวกกลุ่มธัญพืช ที่สามารถนำไปประกอบอาหาร ส่งขายตามร้านอาหาร food service catering ต่าง ๆ ครับ จริง ๆ ตัวผมเองเนี่ยเข้าไปที่ประเทศเวียดนามมาตั้งแต่ปี 1997-98 นะครับ วัตถุดิบของเวียดนามเนี่ยเป็นจุดแข็งหลักที่เราได้รับข้อได้เปรียบ ยุทธศาสตร์ของเวียดนามเองด้วยครับทำให้ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงไป เราเลยตัดสินใจที่เราจะเข้าสู่เวียดนามเนี่ยได้ประมาณสัก 3-4 ปีที่แล้วแล้วนะครับ เพียงแต่ว่ากฎหมายการลงทุนของเขาเนี่ยเพิ่งมาเปิดแล้วก็เอื้อให้เราเนี่ยไม่นานนี้เองสัก 3-4 ปีทำให้เราก็เลยรีบตัดสินใจที่จะเข้าไปลงทุนที่นี่ครับ ทั้งตัวคู่ค้าตัว partner บางอย่างที่เราจะต้องเข้าไปร่วมกับเขานะครับ มันต้องเข้าไปศึกษาแล้วก็รู้จักเขามากขึ้นนะครับ เพราะว่าเรามี key point ของเราเนี่ยอยู่ที่โฮจิมินห์ในการช่วยประสานงานครับ ใช้ฐานตรงนู้นเป็นการส่งออกไปยังประเทศต่างๆนะครับ อย่างแรกเลยนะครับต้องศึกษาครับ ต้องมีความเข้าใจในตลาดแล้วก็วัฒนธรรมเป็นอย่างมากเลยครับ คือตัวผมเองเนี่ยผมใช้เวลาไปอยู่ที่เวียดนามเนี่ยปีหนึ่งเนี่ยผมไปมากกว่า 10-20 ครั้งนะครับรวมไปถึงให้คู่ค้าของเราเนี่ยครับหา partner เพื่อเดินไปด้วยกันให้ได้ครับ เขาได้ข้อได้เปรียบการที่เขาได้ทำ FTA ซึ่งจะมีผลทำให้เวียดนามได้แต้มต่อมากกว่าสินค้าไทยในบางประเภท ก็ต้องขอขอบคุณทางธนาคารกรุงเทพนะครับที่เชิญให้เข้าร่วมที่โครงการ AEC Business Leader เนี่ยนะครับผมเป็นรุ่นแรกเลย ซึ่งผมคิดว่าทำให้ตัวผมเองได้รับแรงบันดาลใจ แล้วก็เป็นตัวกระตุ้นตัวเองเช่นเดียวกันนะครับ ให้ทีมงานรีบที่จะลุกเข้าสู่การลงทุนในต่างประเทศครับ ต้องขอขอบคุณทางพี่เอกธารบดีจากธนาคารกรุงเทพสาขาโฮจิมินห์ด้วยนะครับ พี่นี่สามารถช่วยในการให้คำแนะนำที่ดีนะครับ รวมไปถึงแม้แต่การเลือกสถานที่location ช่วยส่งต่างๆนะครับโอ้support ดีมากเลยครับ เรียกได้ว่าน่าจะเป็นคล้ายๆ one stop service ของการจะไปลงทุนได้รูปแบบหนึ่งเลยนะครับ อุปสรรคสำคัญของโควิดตอนนี้ก็คือ 1 การเดินทาง การติดต่อ ปัจจุบันเนี่ยเรามีการ conference meeting แบบออนไลน์หมดแล้ว แต่ลูกค้าก็อยากจะมา test มาชิม มันมีผลต่อการตัดสินใจในบางเรื่อง ก็อาจจะต้องชะลอไปบ้าง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ธุรกิจอาหารก็คิดว่าน่าจะยังไปได้ดี แต่เราก็ต้องระวังช่วง โควิดระลอก2นะครับ ยังไม่ทราบว่าจะเป็นยังไงบ้างครับ บางธุรกิจจะต้อง reform ปฏิรูป บางธุรกิจอาจจะต้องเปลี่ยนระบบ ตั้งแต่โควิดเกิดขึ้นเนี่ยบริษัทเองจำเป็นจะต้องเร่งพัฒนาตัวระบบ ERP เรา การทำงานทุกอย่างเป็นระบบออนไลน์ แน่นอนการทำงานก็จะมีประสิทธิภาพมากขึ้น ลดคนได้ ใช้คนน้อย การสื่อสารก็จะเป็นในรูปแบบที่ไม่จำเป็นจะต้องเกิด social distance ผมอยากจะเน้นเรื่องของบุคลากรมีความสำคัญมาก บริษัทเราเองเนี่ยไม่มีนโยบายในการลดคน แต่เรามีนโยบายในการที่อยากจะพัฒนาคุณภาพของคนเนี่ยให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ธุรกิจที่ตอนนี้ผมคิดว่าควรจะดีที่สุดเลยนะครับ น่าจะเป็นธุรกิจที่มีการประยุกต์นำดิจิทัลมาใช้ครับ ปีหน้าเราจะเพิ่มการใช้ IoT ทางด้านการซ่อมบำรุง ทางด้านระบบงานคลังอะไรต่างๆ เพิ่มเติมครับ ดิจิทัลครับจะตอบโจทย์ให้กับทุกธุรกิจครับ